สวัสดีค่ะ กลับมาทักทายอีกแล้วนะคะ ในวันอังคาร วันนี้อาจจะมาเกือบเย็นเลย เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างมากนะคะ แต่ก็สัญญาไว้แล้วว่าจะมาไลฟ์ทุกวันนะคะ ไลฟ์ทุกวันให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของ ทักษะการขาย ทักษะการพูดนะคะ ทักษะในเรื่องของการทำ Facebook การทำ LINE นะคะ ใช้ LINE ในการสร้างรายได้ แล้วก็ในเรื่องของการไลฟ์สดนะคะ ในเรื่องของการไลฟ์สดวันนี้ก็จะมาให้ความรู้เหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่เข้ามาก็ทักทายได้ ปัจจุบันหนึ่งอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ แล้วก็เป็นโค้ชให้ความรู้ แล้วก็เป็นโค้ชที่สอนนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของทักษะการขาย ทักษะการพูด การไลฟ์สด แล้วก็การใช้ Facebook ใช้ LINE ในการต่อยอดธุรกิจนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาสำหรับท่านที่จะเริ่มทำเกี่ยวกับการใช้ออนไลน์ ใช้ Facebook ใช้ LINE นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ยนะคะ พิมพ์ชื่อ อ๋อ จ่านนท์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย พี่เหน่งเห็นใช่ไหมคะ <laughs> นะคะ ก็สำหรับใครค่ะที่จะเริ่มใช้ Facebook ใช้ LINE ในการทำการตลาด แล้วเราไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนนะคะ ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ทักทายเข้ามาปรึกษาคุยกันได้ เพราะว่า เหน่งก็มีพี่ๆนะคะ ที่รู้จักกันหลายท่าน แล้วก็รู้สึกว่าเขาเริ่มอายุเยอะขึ้น ก็คือแบบอายุ 48 อายุ 53 แล้ว แล้วจะเริ่มมาใช้ Facebook Line เนี่ยทำการตลาดนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำการตลาดเนี่ยทำยังไง คืองงไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนนะคะ งง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเปิ้ล เจ้าของ ฟาร์ม ไข่นะคะ ฟาร์มไก่แล้วก็ไข่อารมณ์ดีนะคะ ที่บ้านค่ายเห็นไหมคะ เรากำลังขยายตลาดให้นะ เพราะว่าเราประชาสัมพันธ์ไข่ให้ด้วยนะคะ แล้วของจ่านนท์ก็เหมือนกันบะหมี่นะคะ เราก็ประชาสัมพันธ์เพราะอะไรดีอะไรอร่อย เราก็บอกต่อส่งต่อเลยเห็นไหมคะ เขาบอกว่าของดีต้องบอกต่อ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ เก็บไว้คนเดียว ก็วันนี้ค่ะ บางท่านอาจจะสับสนหรืองงว่าเอ๊ะ ถ้าเราจะเริ่มทำ Facebook เริ่มทำในส่วนของ LINE ใช้ LINE ในการทำการตลาดเนี่ย เราจะทำยังไงดี แล้วเราควรจะเริ่มจากจุดไหนตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเหน่งเชื่อว่าหลายคนมีปัญหานี้แล้วก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ แต่เราก็ไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่รู้จะคุยกับใคร แล้วบางทีคุยแล้วก็ต้องหาคนที่คุยกับเรารู้เรื่องเข้าใจด้วย ถามว่าทำไมถึงกล้าพูดตรงนี้ เพราะเหน่งก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะ เมื่อ 4 ปีที่แล้วเป็นคนที่ ใช้เฟซนะคะ Facebook นะ ปีละ2 ครั้ง ไม่ค่อยโพสอะไรเลย เพราะเรามีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะคนส่วนใหญ่ที่เล่นเฟซเล่นไลน์เนี่ยก็เห็นเขาแบบโพสต์ไปเที่ยวไหนไปกินอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วบางทีตัวเราเนี่ยพอเราเข้าไปดูใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นว่าเราช้อปปิ้งไปเสียตังค์ตรงนั้นค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนไร้สาระ แต่พอวันหนึ่งอะค่ะเรามาศึกษาอย่างจริงจังอะเราก็เลยรู้ว่า Facebook กับ Line เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะคะ แต่วันนี้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ยสำคัญมากๆ จะเริ่มต้นยังไง ก็เป็นที่มาที่ไปอย่างนี้ค่ะ วันนี้การขายสินค้าหรือแนะนำสินค้าส่วนใหญ่เราจะชอบขายวอตกัน อันนี้เป็นของแพงนะคะ เป็นของราคาแพงนะคะ ที่เอามาพูดเพราะว่าอันนี้เป็นความรู้ที่เหน่งได้ลงเรียนในคอร์สของครูเงาะนะคะ คอร์สของครูเงาะรสคนเนี่ย คอร์สนี้มีชื่อว่าขายด้วยหัวใจ ขายด้วยหัวใจคืออะไร เราต้องรู้ก่อนว่าวันนี้เรากำลังขายวอตหรือขาย why what ก็คือเรากำลังขายอะไรถูกไหมคะ what คือขายอะไร ขาย คุณสมบัติของเขาอย่างเช่นวันนี้เราขายยาสระผม ยาสระผมมีส่วนผสมอะไรปริมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำมาจากอะไร อันเนี้ยคือเราขาย what คืออะไรนะคะ คือขายราคา ขายส่วนผสมของสินค้า ขายคุณภาพเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำวางจำหน่ายที่ไหน อันเนี้ยเราก็ขายวอตนะคะ ขายวอตราคาเท่าไหร่ แล้วก็ขายวอตนะคะ แต่ขายวายคืออะไรไหมคะ ทุกท่านตั้งใจฟังดีๆนะคะ ขาย why เนี่ยจะทำให้เราสามารถเปิดใจ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้ากับเราได้ การขาย why คือทำไมนะคะทำไม ลูกค้าต้องใช้สินค้าชิ้นนี้ ทำไมลูกค้าต้องใช้สินค้าชิ้นนี้ สินค้าชิ้นนี้ดีอย่างไรนะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ สินค้าชิ้นนี้ดีอย่างไร เราต้องมาเรียนรู้การขาย why ขาย why อย่างเช่น วันนี้ทำไมเราถึงเลือกที่จะกินไข่อารมณ์ดีนะคะ ไข่ไก่ ซึ่งไข่อารมณ์ดีแตกต่างจากไข่ไก่ทั่วไปยังไง ก็คือในเรื่องของวิธีการเลี้ยงแบบธรรมชาติ อาหารที่ให้ก็เป็นแบบธรรมชาตินะคะ แบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ไข่ที่ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีคุณภาพที่สูงกว่า เลยทำให้ราคาของไข่อารมณ์ดีที่เรารู้จักเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่ามีราคาที่แตกต่างจากไข่ไก่ทั่วไปที่เขาเลี้ยงเป็นฟาร์มนะคะ ที่เขาเลี้ยงเป็นฟาร์ม เพราะไก่อารมณ์ดีที่เขาเลี้ยงเนี่ยคือเหน่งพูดได้เพราะเหน่งไปเห็นมาแล้วนะคะ ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาก็เลี้ยงแบบปล่อยแบบอิสระนะคะ มีเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะคะ แล้วอาหารก็เป็นอาหารอย่างดี จึงทำให้ไข่ที่ออกมามีคุณภาพดี แล้วเปลือกไข่ก็หนา เนื้อไข่ก็แดง แล้วก็ต้องบอกว่าถึงเราเก็บไว้หลายวันนะคะเอามาแบบเขาเรียกว่าตอกเพื่อจะทอดไข่อะไรเงี้ย เนื้อไข่ก็ยังแบบไม่แตกอ่ะ ไข่แดงก็ไม่แตก อันนี้คือประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้แล้วเราก็มาถ่ายทอด เรากำลังจะขาย why ว่าทำไมวันนี้ถ้าเราต้องกินไข่เนี่ยค่ะทำไมเลือกไข่อารมณ์ดี เพราะว่าไข่อารมณ์ดีดีต่อสุขภาพไหมคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องของการเลี้ยงเห็นไหมคะ มีประโยชน์กับร่างกาย เพราะฉะนั้นวันนี้ why คือต้องบอกลูกค้าว่าทำไมเขาต้องใช้สินค้าชิ้นนี้ ใช้สินค้าชิ้นนี้แล้วดียังไง มีประโยชน์กับเขาอย่างไร แก้ปัญหาให้เขาได้อย่างไรนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆ คือมันคุยอยู่ในเรื่องของ why ทั้งหมด แต่ส่วนใหญ่เราชอบไปนำเสนอในเรื่องของ what ผลิตที่ไหน ส่วนผสมมีอะไร ราคาเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่ อะไรเงี้ยค่ะ เราไปเสนอตรงนั้น ซึ่งข้อมูลตรงนั้นเนี่ย ลูกค้าเนี่ย สามารถหาเองได้อยู่แล้ว ถูกไหมคะ หาเองได้อยู่แล้ว ยิ่งถ้าวันนี้นะคะ เราเข้าใจในเรื่องของหลักการขายการนำเสนอ เพราะว่าสิ่งหนึ่งนะคะ คนเนี่ยเขาจะฟังนะคะ ฟังในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับเขาเท่านั้น ถ้าเรื่องนั้นไม่เป็นประโยชน์เขาจะไม่ฟังนะคะ เขาจะไม่ฟังเรานาน วันนี้ค่ะการนำเสนอก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เรากำลังขายอะไรนะคะ ลองกลับไปถามตัวเองว่าวันนี้ที่เราขายสินค้าเนี่ย เราขาย what หรือขาย why นะคะ สองคำนี้แตกต่างกันนะคะ แล้วการขาย why ทำยังไงถึงจะให้ why น่าสนใจ คุณก็ต้องเล่าเรื่องเป็น ว่าทำไมถึงต้องใช้สินค้าชิ้นนี้เพราะอะไรนะคะ อย่างเช่นตัวเหน่งเองเนี่ยเหน่งก็อาจจะเล่าอย่างวันนี้เหน่งตัดสินใจใช้เขาเรียกว่าเจลล้างหน้านะคะ ของยี่ห้อเจอเนสอ่ะเจลล้างหน้าของยี่ห้อเจอเนสวันนี้ทำไมเหน่งถึงตัดสินใจใช้นะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าเหน่งมีปัญหาในเรื่องของการดูแลผิว เราเป็นคนขี้เกียจ เราไม่ชอบใช้หลายชิ้น ไม่ชอบใช้หลายอัน ซึ่งปกติเนี่ยเครื่องสำอางทั่วๆไปเนี่ยก็จะต้องมีพอก่อนที่จะล้างหน้าก็ต้องมีเขาเรียกว่า cleanser ไปเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนถูกไหมคะ ต่อจากนั้นเราก็ต้องมาใช้โฟมเพื่อล้างหน้า หลังจากนั้นก็ต้องมาใช้โทนเนอร์ ต้องบอกว่าถึง 3 ขั้นตอน แต่วันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเจลล้างหน้าของเจอเนสตอบโจทย์มาก เพราะหลอดเดียวครบทุก 3 ขั้นตอนเลย เลยทำให้เหน่งรู้สึกว่าเหน่งอ่ะ สะดวกขึ้น สบายขึ้น ลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น เพราะถ้าเราต้องซื้อในเรื่องของทั้ง cleanser โฟมล้างหน้า แล้วก็โทนเนอร์นะคะ ก็ราคาถ้าเป็นของแบรนด์เนี่ย counter brand ก็อยู่ประมาณ 4,500 ละ แต่อันนี้หลอดเดียว1,000 กว่าบาทจบเลยนะคะ ประหยัดทั้งเรื่องของเวลา ประหยัดทั้งเรื่องของใช้จ่าย ตรงนี้เจลล้างหน้าของเจเนสก็มาตอบโจทย์เหน่งแก้ปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของเวลา แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขนะคะ ที่ไม่ต้องหลายขั้นตอนด้วย เห็นไหมคะ นี่คือ why ว่าทำไมเหน่งถึงใช้สินค้าชิ้นนี้ สินค้าชิ้นนี้ดียังไง แก้ปัญหาให้เหน่งได้ยังไง ก็เป็นการเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยที่จะขายสินค้าอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เป็นสินค้าที่เราใช้จริง ได้ผลจริง แล้วสามารถแก้ปัญหาให้เราจริง ๆ สินค้าชิ้นนั้นนะคะ เราจะสามารถบอกต่อได้อย่างแบบเขาเรียกว่าลื่นไหล แล้วก็มี inner มี feeling ในการที่จะส่งต่อเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ให้กับลูกค้า และลูกค้าก็จะรู้สึกอินไปกับเรา อินไปกับเรา หลักๆ วันนี้นะคะ ถ้าจะนำเสนอสินค้านะคะ ให้ลูกค้าเขาเรียกว่ารู้สึกอินไปกับเรา รู้สึกว่าเขาอยากใช้สินค้า ให้นำเสนอในรูปของ why นะคะ why นะหนึ่งย้ำนะ why คือทำไมลูกค้าต้องใช้สินค้าชิ้นนี้ สินค้าชิ้นนี้ดีอย่างไร มีประโยชน์กับเขาอย่างไรนะคะและก็ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาได้อย่างไร นี่คือเรื่องสำคัญนะคะแล้วจะทำให้ยอดขายเราสูงขึ้นจะทำให้ลูกค้าเราเพิ่มมากขึ้นนะคะเราพูดในเรื่องที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงเป็นข้อเท็จจริงและลูกค้าสามารถสัมผัสได้และสิ่งที่เราพูดต้องเป็นประสบการณ์จริงจากของตัวเราที่ได้ใช้สินค้าชิ้นนั้นๆด้วยนะคะจะทำให้คนฟังอินไปกับเราด้วยเพราะเราได้ใช้สินค้าชิ้นนั้นจริงๆมาจากความรู้สึกของเรานะคะเพราะคนตัดสินใจซื้อสินค้าตัดสินใจด้วยความรู้สึกไม่ใช่เหตุผลนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเขารู้สึกดีเขารู้สึกมั่นใจเขารู้สึกโอเคเขารู้สึกว่าสินค้าชิ้นนี้แก้ปัญหาให้เขาได้เขาจะตัดสินใจซื้อนะคะส่วนของแพงของถูกค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะคนเรายอมจ่ายได้เสมอถ้าสิ่งนั้นคุ้มค่านะคะไม่มีหรอกค่ะคำว่าแพงว่าถูกอยู่บนโลกนี้แต่มันมีอยู่ที่ว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเท่านั้นเองนะคะก็อยากจะมาไลฟ์ให้ความรู้เรื่องนี้ไว้ระหว่าง what กับ why นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาในช่วงหลังๆไลฟ์สดนี้ก็สามารถย้อนหลังกลับไปดูได้นะคะย้อนหลังกลับไปดูได้ในเรื่องที่หนึ่งพูดเรื่องของเทคนิคการขายว่าขายยังไงเราถึงจะขายได้เปิดใจลูกค้าได้ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ภายในเขาเรียกว่าไม่กี่วินาทีไม่กี่วินาทีเพราะตัวเหน่งเองเนี่ยก็นำความรู้เหล่านี้มาเพราะต้องบอกว่าต้องบอกที่มาที่ไปของตัวเหน่งก่อนนะเหน่งจบนิเทศนะคะนิเทศศาสตร์ราชภัฏเชียงใหม่แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานในส่วนของงานประกันชีวิต 17 ปี แล้วก็อยู่กับงานขายมาตลอดทั้งในส่วนของขายรถก็มีนะคะขายรถของ Toyota กับของ Ford ก็มีเราก็อยู่กับงานขายมาตลอดแล้วก็ 4 ปีที่ผ่านมาก็ได้มาทำธุรกิจออนไลน์ก็มีความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือออนไลน์ทั้ง Facebook ทั้ง Line และวันนี้ค่ะก็มีโอกาสเปิดคอร์สสอนออนไลน์เช่นกันนะคะสอนออนไลน์นะคะสอนออนไลน์มีทั้งหมด 4 คอร์สก็จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการใช้ Facebook แล้วก็ Line ในการสร้าง Personal Branding คือตัวเรานะคะ 2 ในเรื่องของทักษะการพูดจำเป็นมากๆพูดเป็นนะคะชีวิตเราเปลี่ยนเลยแต่ถ้าเราพูดไม่เป็นชีวิตเราอาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้นะคะ 3 ในเรื่องของการไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดจะเพิ่มในเรื่องของเขาเรียกว่าตัวตนเปิดให้คนมองเห็นเรามากขึ้นน่ะคือไลฟ์สดให้ปังอ่ะจะทำยังไงก็ต้องมาเรียนรู้ด้วยกันและคอร์สสุดท้ายคอร์สที่ 4 ก็คือในเรื่องของเทคนิคการขายนะคะเขาเรียกว่าขายด้วยหัวใจขายยังไงคอร์สที่เหน่งเปิดสอนจะเป็นคอร์สแบบเรียนรู้แบบ two way นะคะ two way คือเหน่งสอนแล้วท่านเอาไปลงมือทำแล้วเรากลับมาคุยกันนะคะจะไม่ใช่เป็นคอร์สแบบที่อัดคลิปแล้วให้ทุกคนไปฟังคลิปแล้วก็ไปทำอย่างนั้นจะไม่ใช่เพราะเหน่งเป็นคนหนึ่งที่เหน่งมีปัญหาเรื่องนี้เหน่งเคยเรียนคอร์สออนไลน์แล้วก็เป็นการฟังอย่างเดียวถูกไหมคะแล้วพอวันหนึ่งที่เราไม่เข้าใจอ่ะเราก็ไม่รู้จะถามใครแล้วสิ่งที่เราไปทำเราก็ไม่รู้ว่าเราทำถูกหรือทำผิดเราก็ไม่รู้จะคุยกับใครนะเหน่งก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนที่มีปัญหาคล้ายๆเหน่งเหมือนกันเหน่งก็เลยตัดสินใจนะคะเปิดคอร์สขึ้นมาเป็นคอร์สแบบ two way เรียนรู้ร่วมกันก็จะมีแบบคอร์สแบบ 3 วันก็มีนะคะ 3 วัน 6 ชั่วโมง 5 วัน 10 ชั่วโมง เรียนเป็นกลุ่มก็ราคาท่านละนะคะ ท่านละ 1,000 ถึง 2,000 บาท ส่วนเรียนแบบเป็น private coaching ก็คือเรียนแบบคนเดียวเลยนะคะ ให้หนึ่งโค้ชให้เลย ก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทถึง 3,000 บาท อยู่ที่ว่าเป็นคอร์สเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เป็นคอร์สเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะในคอร์สทั้งหมดเนี่ยหนึ่งจะนำความรู้ประสบการณ์จริงที่เราได้เนี่ยมาสอนเลย ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เพราะบางทีการที่เราไปคิดคนเดียวทำคนเดียวบางทีเราก็นึกไม่ออก ที่สำคัญนะคะไม่ว่าทำอะไรก็ตาม เราต้องมีโค้ชมีที่ปรึกษา มีต้นแบบนะคะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเราได้เยอะมากๆทำให้เราย่นระยะเวลาความสำเร็จได้เร็วขึ้น ก็ฝากนะคะ ฝากไลฟ์นี้ไว้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามมาชมนะคะ แล้วก็ทุกท่าน ถ้าทุกท่านนะคะเห็นว่าไลฟ์นี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ ถ้ามีคำถามหรือสงสัยยังไงก็คอมเมนต์นะคะ ฝากไว้ใต้โพสต์ก็ได้ Messenger ก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวทักมาทางลิงก์ไลน์ก็ได้เดี๋ยวจะวางลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ วันนี้ก็ไลฟ์เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นหัวข้ออะไรนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย